สวัสดีครับ วันที่ 10 กันยายนนะครับ เมื่อวานนะครับก็มีข่าวนอกระบบมานะครับหรือว่ามีข่าวนอกนะครับมา ก็ได้ทุบมาประมาณ 3,000 จุดนะครับ 3,000 กว่าจุดนะครับ มาวันนี้มาดูหน้าไหนครับ มาแนวรับสำคัญนะครับ วันนี้ยกให้ที่ Master Bar เรา นะครับ ที่ 3624 ถึง 3619 นะครับ แนวรับลึกลงมาหน่อยนะครับ เป็นรับ 3598 เลยนะครับ ถึง 3595 ครับ จากแนวรับแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนแนวต้านเราบ้างนะครับ โซนแนวต้านนะครับ ผมยกไปที่แนวต้านแรกนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 3632 นะครับ แนวต้านนะครับ โซนแนวต้านเรานะครับ อยู่ที่ 3636 นะครับ ถึง 3639 นะครับ คราวนี้มาดูต้านสุดท้ายเลยนะครับ อยู่ที่ 3666 ถึง 3669 นะครับ มาครับ มาดูนะครับ โซนซิ่งเล่นยังไงนะครับ เล่นตามโซนเลยนะครับ โซนซิ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปแล้วก็จะ sell ลงมาครับที่ 3636 นี่นะครับ แล้วก็มาถ้าเกิดจะรอบนี้นะครับ master bar เรานะครับ เก็บมา 2 รอบแล้วครับ รอบละ1,000 จุด1,000 จุดนะครับ ถ้ารอบนี้ลงมาอีกรอบน่าจะหลุดลงมาข้างล่าง เรามารับ buy ที่ 3598 นะครับ เรามารับ buy ที่ 3598 นะครับ เดี๋ยวเราไปรับ sell กันข้างบนนะครับ อยู่ที่ 3636 นะครับ รอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมมองลงก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ day นะครับ ทำอะไรนะครับ ทำ hammer นะครับทำ pattern นะครับทำ PA ขาลง นะครับ วันนี้ผมมองลงนะครับ วันนี้ผมมองลงนะครับ แต่ต้องเล่นตามโซนนะ ถ้าตอนนี้มันเกิดมันทำเขาเรียกว่ามันทำโซน มาให้ละ โซนแนวต้านมาให้แล้วครับ เรามีแนวต้านเล่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเล่นตามโซนนะครับ ใครที่เรียนกับผมนะครับ ก็จะเล่นง่ายหน่อย โซนนะครับ วันนี้ผมมองว่าลงนะครับ ลงมาถึงนี่เลยนะครับ ลงมาถึงที่ 3597 เลยนะครับ คิดว่านะครับ ถ้าไม่มีอะไรพลาดนะครับ ยังไงก็ฝาก Smart Profit Academy ด้วยนะครับผม ใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับ และใครที่ ยังอยากได้โซน Master Bar นะครับ เรามี สอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค mindset MM
ฝากติดตามพวกเรา Smart Profit Academy S.P.A บำบัดเทรดเดอร์ Academy ของเรามีการเรียนการสอนโครงสร้างราคาที่มีชื่อว่า Quantum Flip และยังมีสอนพื้นฐานสำหรับมือใหม่ในคอร์สศูนย์สู่เซียน ที่ออกแบบมาให้เข้าใจง่ายๆ นอกจากนี้เรายังมีห้องซิก วางแผนเทรด Masterbar Zone และพาทำกำไรในตลาดจริง ผ่านช่องทาง DC ทุกวัน เราจะไปสอนการ MM พอร์ตที่นั่น และหาจุดเข้าจุดออกไปพร้อมๆกัน ทุกคนจะต้องมีโซนเป็นของตัวเอง เพื่อยืนในตลาดนี้อย่างยั่งยืน ทักมาสอบถามรายละเอียดกับทีม support เราที่ @xauspa เราจะยืนในตลาดนี้ไปด้วยกัน สปา Smart Profit Academy